ในหลักอาหารสิบสองกลุ่มเนี่ย อันนี้ต้องต้องเชียร์ให้ทำให้ได้นะฮะ อาหารสามกลุ่มแรก กลุ่มหนึ่ง ถ้าต้องการลดส่วนเกินหนึ่งในสามนะ แล้วเตือนเลยนะฮะถ้าใครเป็นเบาหวานแล้วลดตามนี้นะท่านต้องลดยาเบาหวานนะฮะ ใครความดันสูงต้องลดยาความดันเพราะมันจะลดลงเร็วมากเลยนี่คือการรักษาความดันด้วย ใครไขมันในเลือดผิดปกติไปเกาะหลอดเลือดท่านลดยาไขมันได้เลยถ้าท่านลดน้ำหนักได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้การจะลดได้มันต้องตั้งใจ และก็ต้องรู้จริง อย่างแรกให้อิ่มด้วย อาหารที่แคลอรี่ศูนย์ น้ำมีแป้งไหมครับ ไม่มีน้ำตาลด้วยใช่ไหมมีโปรตีนไหมครับ ไม่มีแล้วก็มีไขมันไหมครับไม่มีเลย งั้นท่านอิ่มด้วยน้ำ ก่อนอาหารอื่น วิธีการกินเนี่ย ปกติเราต้องกินน้ำวันละแปดถึงสิบสองแก้วอยู่แล้ว ให้เลือกสองแก้วนั้นมากินพร้อมกับอาหารเลย เพื่ออะไรครับเพื่อกุศโลบายให้ท่านอิ่มด้วยน้ำก่อน หลายคนกลัวไม่กล้าทำเพราะกลัวน้ำย่อยจางอาหารไม่ย่อยไม่จริง การกินเอ่ออะไรฮะแกงจืดการกินข้าวต้มย่อยหมด เพราะฉะนั้นการกินน้ำก่อนแล้วกินข้าวกับข้าวตามไม่ได้แปลว่าไม่ย่อยย่อยเท่ากัน แต่หลายคนกลัวอีกเรื่องหนึ่งคือกลัวอะไรทราบไหมครับ กลัวไม่ได้กินของอร่อย ไอ้นี่ปัญหาหลักแก้ยากมากเลยไม่ยอมกิน เพราะมื้อนี้เล็งไว้ไอ้นี่อร่อยหมดจะต้องกินไอ้นี่ให้ได้ก่อน ถ้าอย่างเงี้ยมันจะล้มเหลว แล้วไม่ต้องทำตลอดชีวิต ทำจนส่วนเกินลดลงแล้วท่านมาปรับใหม่ ให้มันเสถียรแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วอยู่กับมัน อันนี้ท่านไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องตากผ้าไฮเทค หลายคนลงทุนเยอะ ผมมีอยู่สองเครื่องเครื่องแรกเล็กไปวิ่งไม่ถนัด ซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งแปดหมื่นกว่าวิ่งได้สิบห้าวันแล้วก็ตากผ้ามาถึงทุกวันเนี้ย เพราะมันไม่ใช่ชีวิตจริงเพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะคุมอาหารเป็นหลัก เลือกที่จะกินให้ไม่เกิน แล้วพยายามรักษาน้ำหนักไว้ให้ได้ ดังนั้นน้ำเนี่ย เป็นตัวช่วยที่ดี เพราะว่าเรากินแล้วอิ่ม ไม่มีใครทนหิวได้นะฮะแต่ท่านอิ่มด้วยน้ำอาจจะเป็นแกงจืดก็ได้ พยายามกินอาหารที่เป็นน้ำเยอะๆ แล้วให้อิ่มด้วยน้ำหรือกินน้ำก่อน อันนี้ไม่ได้สิ้นเปลืองเลยนะฮะเราไม่ต้องไปลงทุนซื้อชุดกีฬาซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ด้วย นะ ลำดับต่อมาก็ อันนี้ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ท่านกินพืช ที่นำส่วนใบส่วนดอกมันมากิน ไม่ใช่กินส่วนหัวนะฮะไม่ใช่กินผลเพราะพวกนั้นยังมีแป้งเยอะอยู่แต่ใบกระดอกเนี่ยนะฮะมันมีแป้งต่ำมาก ให้แคลอรี่ต่ำมาก และใบกระดอกถือเป็นส่วนเป็นยาที่สำคัญมากเลยคือมันมีไฟเบอร์มีวิตามินมีแร่ธาตุครบ และมันจะสร้างสมดุลเรื่องพลังงาน มีคนจำนวนหนึ่งฮะที่ไม่น้ำหนักเกิน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีพยุงน้ำหนักให้ ถ้าคนน้ำหนักไม่เกินท่านไม่ต้องดื่มน้ำก่อน ท่านสตาร์ทที่ผักได้เลยนะครับ แล้วท่านก็สตาร์ทด้วยกลุ่มที่สามอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพวกโปรตีน โปรตีนผมแยกเป็นสองกลุ่มฮะ คือกลุ่มห้า เป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันและไม่มีแป้ง จะมีประเภทเดี๋ยวผมมีรูปให้ดู ว่าโปรตีนกลุ่มห้าที่กินแล้วผอมเนี่ยนะฮะ ท่านกินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเลยฮะ เช่นเห็ดเช่นไข่เช่นปลาปลาไม่ติดมันพวกสัตว์ปีกที่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อไม่เป็นมันเนี่ยท่านกินแล้วผอม แล้วได้โปรตีนที่ดีแล้วก็อร่อย เอาพวกนี้มาทำเป็นกับข้าวร่วมกับกลุ่มสองที่เป็นพวกกินใบกินดอก กินอยู่อย่างเงี้ยหนึ่งเดือนนะฮะ น้ำหนักท่านจะลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนเกิน แต่พอขึ้นเดือนที่สองเนี่ยจำเป็นต้องบวกนะฮะ บวกการออกกำลังกาย เพราะว่าไม่งั้นท่านจะลดช้าลง การออกกำลังกายจะทำให้ท่านกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นมันจะเผาผลาญมากขึ้น แล้วทำให้น้ำหนักที่เราลดลงไปแล้วเนี่ยกลับมาอ้วนยากขึ้นเนื่องจากท่านสร้างแหล่งเผาผลาญเพิ่ม แล้วการที่เราเอ่อเอ่อมีกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นเบาหวานมันก็จะไม่ขึ้นแล้ว เพราะกล้ามเนื้อมันจะเผาน้ำตาลได้ แล้วความดันที่ท่านดึงจนลดเนี่ยพอกล้ามเนื้อใหญ่เนี่ย ความดันท่านจะไม่ขึ้นต่อ ไขมันท่านจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นในเดือนที่สองเนี่ยให้บวกการออกกำลังกายเพิ่ม ออกกำลังกายในลักษณะรักษาสุขภาพ ไม่ต้องเน้นแบบหักโหมมาก นะ แล้วก็ทำต่อไปถึงเดือนที่สาม เพียงสามเดือนนี้ท่านจบ ชีวิตนี้ไม่เคยเปลี่ยนได้ ในชีวิตผมไม่เคยมีน้ำหนักลดเลยนะฮะแม้ทั้งเป็นแพทย์เองเนี่ย เพราะผมเนี่ยแค่กลืนน้ำลายก็จะอ้วนแล้ว เป็นคนที่อ้วนง่ายมากอิจฉาเพื่อนมันทั้งปีเลยฮะ มันกินแบบท้องยุ้งพุงกระสอบฮะกินข้าวทีไม่กระมังเลยไอ้เราเนี่ยกินสองช้อนยังอ้วนอ่ะ เพราะคนมันไม่เหมือนกัน สมัยก่อนอิจฉาสมัยนี้โชคดีครับกินอาหารมื้อเดียวอยู่ได้เลย อันนี้คือการพยายาม คุมให้ได้ ใครกินแบบนี้ได้นะฮะท่านไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยา ท่านไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะ ปรับอันเนี้ย แล้วยาที่ท่านกินมาเป็นเวลาหลายสิบปีเป็นสิบสิบปีเนี่ยท่านจะเลิกได้ ขอให้ทำอันนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นผมทำอะไรที่หวังผลเห็นเป้าหมายและวัดได้นะครับ ในหลักอาหารสิบสองกลุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมเอากลุ่มที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก่อนหนึ่งคือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่น้ำฮะเป็นพวกไฟเบอร์ต่างๆด้วย เพราะพวกไฟเบอร์นี่มันจะไม่มีแคลอรี่ฮะมันไม่เผาผลาญกินแล้วมันก็ขับถ่ายออกแต่ทำให้เราอิ่ม ตอนนี้ผมก็พยายามสร้างอาหารไฟเบอร์สูงนะฮะให้ผู้ป่วยผมทาน สร้างขนมขบเคี้ยวที่กินแล้วไม่อ้วนขึ้นมา เพราะ บางคนปากว่างไม่ได้ ปากว่างต้องเลยหาของกินไอ้ตัว ของกินว่างตอนกินของเล่นเนี่ยกินเล่นเนี่ยมันจะตัวทำอ้วนเลย อันที่สองเนี่ยฮะคือกลุ่มกินใบกินดอก ชัดเจนนะฮะอันนี้หาความรู้เพิ่มเติมได้จากพวกใน Google เยอะแยะไปหมด YouTube อันที่สามฮะ อันนี้กิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพวกโปรตีนกลุ่มนี้ รับรองท่านจะลงแบบแข็งแรง ยิ่งในเดือนที่สองออกกำลังกายเพิ่มนะท่านจะ fit firm แล้วท่านก็จะ แข็งแรงไปตลอดชีวิตเลย เพียงทำเท่านี้นะฮะเพราะนั้นเป้าหมายชัดเจน อันนี้ จบข้อสอง ที่เรื่องของการคุมน้ำหนักตัว ขึ้นข้อสามฮะ ห้ามรับประทานน้ำตาล โหน้ำตาลนี่หนังซีรีส์ยาวไม่จบเลย เพราะว่าผมเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะเฉพาะน้ำตาลเรื่องเดียวเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้คนทั่วโลกนี้ป่วย สมัยก่อนเนี่ยไม่มีการสกัดน้ำตาลมา เราได้น้ำตาลจากพวกอาหารทั่วไปเป็นพวกผลไม้หวานอะไรพวกนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้พอเราสกัดน้ำตาลออกมาเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเนี่ยมันใช้ในโรงงานหมดใช้ในเครื่องดื่มสารพัดเลย จนทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเป็น เอ็น ซี ดี แล้วตายเป็นอันดับหนึ่ง ถึงสาเหตุการตาย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำตาลนะฮะ เป็นสาเหตุสำคัญของโรค เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี มีอะไรบ้างครับ เอ็น ซี ดี เอาที่มาก่อนมันมาจากคำภาษาอังกฤษว่า non communicable disease แปลว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แปลแบบนี้ไม่หายครับ มันแปลว่าโรคที่คุณสร้างขึ้นมาเอง โรคอะไรบ้างครับกลุ่มแรกคือกลุ่มเสื่อม พวกเบาหวานความดันไขมันที่ผมเป็นเนี่ย <coughs> มันจะนำไปสู่การเสื่อมพวก อัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดหัวใจอุดตันไตวายเสียชีวิต อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเพี้ยน น้ำตาลเนี่ยคือตัวทำให้เราเพี้ยนเลย ก่อโรคภูมิแพ้โรคแพ้ภูมิตัวเองและโรคมะเร็ง เดี๋ยวถึงช่วงบ่ายก็จะบอกว่าน้ำตาลมันไปทำอะไรกับเราจนถึงขั้นตรงนั้นได้ ช่วงเช้า บอกวิธีการก่อนนะฮะ โรคเบาหวาน นั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคาถาแรกเลย มีเครื่องเจาะน้ำตาลอย่างที่ผมบอกอันที่สองนะฮะ ท่านต้องลดอาหารกลุ่มหกถึงสิบลง ช่วงเดือนแรกอย่าเพิ่งกิน จนน้ำตาลท่านลงมาเป็นปกติ แล้วท่านค่อยๆปรับกินหกถึงสิบ ส่วนอันที่สาม มีเครื่องเจาะน้ำตาลเป็นของตัวเองเพื่อวัด ใครทำได้อย่างนี้ไม่ต้องไปเรียนแพทย์เราไม่ได้ยาก ศึกษาจริงจังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเจาะเราก็รู้กินเราก็รู้ทำอะไรเราก็รู้นะฮะ ก็จะให้ท่านดูอาหารกลุ่มหกถึงสิบ กลุ่มหกเนี่ย อย่างนี้ก่อนนะฮะ ไออาหารสิบสองกลุ่มเนี่ย มันมีพื้นฐานมาจากอาหารห้าหมู่ อาหารห้าหมู่เนี่ยสอนกันหมดสุขศึกษาทุกคนเรียนหมด แต่ว่าเอาตัวไม่รอด เพราะว่ามันไม่เป็นหลักปฏิบัติ อาหารสิบสองกลุ่มผมเนี่ยให้จำเป็นหลักปฏิบัติ แล้วก็แยกกระจายให้ละเอียดขึ้น จนรู้ว่า ถ้าเราเป็นเบาหวาน ถ้าเราไขมันในเลือดสูง ถ้าเราความดันโลหิตสูงเนี่ยแล้วเราจะลดลงเราลดอาหารกลุ่มนี้ก่อน กลุ่มแรกคือกลุ่มหก อันนี้ลดยากมาก เพราะคนไทยกินเป็นอาหารหลักกินมาทั้งชีวิต ตอนอายุยี่สิบเราก็กินแบบเนี้ย อายุเจ็ดสิบเราก็กินแบบเนี้ยเรากินไม่เปลี่ยน อาหารกลุ่มนี้ต้องลดลงตามอายุมากขึ้นถ้าไม่ลดเนี่ยท่านอ้วนแหง ถ้าไม่ลดเนี่ยไขมันขึ้น อุดตันหลอดเลือด แล้วเป็นเบาหวานแล้วเป็นตุนไอ้นี่อีก ท่านต้องลดลง ลดจนระดับไหนต้องทดลองลดลง ท่านท่านกินข้าวให้น้อยที่สุดหรือไม่ต้องกินก็ได้ ท่านก็ปรุงอาหารตามที่ผมบอกอาหารลดอ้วนเนี่ยเอาผัก มาผัดกับเห็ด เอาถั่วฝักยาวมาผัดกับไข่ ผัดไม่ต้องใส่น้ำมันนะฮะ ใช้น้ำซุปอร่อยอร่อยเนี่ยผัดแล้วอร่อยกว่าอีกยืนยันต้องทดลองหลายคนติดน้ำมันพอไม่มีน้ำมันบอกผัดไม่ได้ไม่จริง ผมทอดไข่เนี่ยเดี๋ยวนี้ทอดได้น้ำ อร่อยมากเลย เพราะว่ากินต้มกินตุ๋นแล้วมันมันชินละกินลวกลองไปทอดไข่น้ำดู มันสามารถทำได้ครับแล้วเป็นอาหารสุขภาพที่ปรุงได้ด้วยตัวเอง กลับมาใหม่กลุ่มหก กลุ่มหกเนี่ยเวลาท่านจะควบคุมเนี่ยให้หรือไม่ใช่และ บางคนนะกินข้าวสองช้อน และข้าวโพดหนึ่งฝัก และ ขนมปังหนึ่งชิ้น และมันหนึ่งหัวบอกกินน้อยมากเลยคุณหมอมันก็หัวนิดเดียว ข้าวก็กินสองช้อน ขนมปังก็แผ่นเดียว ข้าวโพดก็แค่ฝักนิดเดียวบอกนี่ป้ามันและ ผมให้หรือ ขนมปังหนึ่งแผ่นหรือข้าวสองช้อนหรือข้าวโพดหนึ่งฝักหรือมันหนึ่งหัวนี่ป้าเล่นและไปหมดเลยมันก็ไม่ได้คุม มันก็ไม่ลงเนี่ยน้ำหนักไม่ลงเบาหวานไม่ลงนี่มันผิด ต่อมาก็กลุ่มเจ็ด ผลไม้เนี่ยเลยคนบอกว่าโอ้ยจะลดน้ำหนัก กินผลไม้อย่างเดียวไม่กินอื่นมาเดือนนึงทำไมอ้วนขึ้นอีกก็ไปกินผลไม้กลุ่มเนี่ย มันก็เลยอ้วนขึ้นเบาหวานก็ไม่ลงไข น้ำตาลกับไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยคือตัวต่อท่อเนี่ยเมื่อไหร่ท่านกินผลไม้หวานไม่ต้องกินขนมเลยนะ ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นอื้อเลย ขึ้นเร็วมากด้วย เพราะฉะนั้น ผลไม้ผมถึงแบ่งเป็นกลุ่มสี่ด้วยนะฮะ แล้วเราก็มีกลุ่มเจ็ด ยังมีอีกครับ เดี๋ยวอาจจะขัดใจ ชาวสวน ไม่ได้ห้ามกินนะฮะอันนี้มาฤดูปีละครั้ง อันนี้ต้องกินหลังอาหารเลยแล้วกินน้อย ถ้ากินท้องว่างน้ำตาลขึ้นพรวดเลย เพราะฉะนั้นพวก ที่มีน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากผลไม้น้ำตาลในธรรมชาติเนี่ย มันก่ออาการเดียวกันหมด คืออาการน้ำตาลเกิน แล้วก็มีไขมันสะสมในเลือด ต่อมาก็สะสมในร่างกายแล้วก็สะสมโรคด้วยจึงต้องรู้จักการกิน ถึงแม้จะเป็นผลไม้นะฮะส่วนข้อเก้า อันนี้ขนมหวาน ไม่ได้ตั้งใจทำลายอุตสาหกรรมขนมไทย แต่ตั้งใจทำลายอุตสาหกรรมขนมต่างประเทศ เพราะอะไรทราบไหม ขนมต่างประเทศเนี่ย กฎหมาย ห้ามอะไรไปแล้วทราบไหมครับ ประกาศเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยสิบสาม ห้ามรับประทานเลยฮะไขมันทรานส์ ขนมต่างประเทศนี้มี trans fat คืออะไรครับ เนยขาวหรือมาการีน เรากินมาหลายสิบปีมากอร่อยนำเข้าดีลิเวอรี่ส่งถึงบ้านหมดเลย กินทุกห้างทุกสรรพสินค้าหมด อเมริกาเป็นตัวต้นเผยแพร่ออกมา สุดท้ายอเมริกาชิงหนีตายก่อน มันประกาศกฎหมายเมื่อสามปีที่แล้วนะว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนปีนี้ ประเทศอเมริกาต้อง zero trans fat มันเลิกกิน แล้วมันก็จะมาโปรโมชั่นประเทศไทย ให้คนไทยกินเยอะๆ ปรากฏว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขรู้ทัน ประกาศสิบสามมิถุนาประกาศดัก ให้ประเทศไทยงด ห้ามนำเข้า trans fat ห้ามผลิตห้ามจัดจำหน่าย ผู้ผลิตจัดจำหน่ายติดคุก คนกินไม่ติดเพราะว่าถือว่าเสี่ยงตายเอาเอง กฎหมายจะมีผลสิบสามธันวา เพราะฉะนั้นถ้าใครจะรีบกินขนมเค้กคุกกี้ไอศกรีมสูตรเก่านะฮะรีบๆกินซะ เพราะเดี๋ยวสิบสามธันวาจะต้องเปลี่ยนสูตร เพราะถ้าใช้สูตรเดิมเนี่ย มีมีโทษทางอาญาเลยนะ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขประกาศแล้ว ผมรณรงค์อยู่ในข้อสี่ แล้วไอ้สไลด์เนี่ยผมทำมาแปดปีนะไม่ใช่มาทำตามยุคตามกระแส ผมรณรงค์ให้คนไทยเลิกกิน trans fat มาตั้งแต่ผม หายป่วย เพราะผมรู้เลยมันเป็นตัวทำให้ผมป่วย แต่หมอไทยรณรงค์ไม่กินไข่แดงไม่กินปลาหมึก ผมรณรงค์ให้เลิกกิน trans fat trans fat มีอีกอันก็คือพวกครีมเทียม ครีมเทียมอยู่ในกาแฟ three in one หรือมาชงเอง นะเดี๋ยวนี้อยู่ในตามบูธกาแฟหมดเลยใช้ครีมเทียมเพราะมันอร่อย สรุปแล้วทั้งครีมเทียมและเนยเทียมเนี่ย จะถูกห้ามผลิตและจัดจำหน่ายเนี่ยอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยสิบสามธันวาคม นะเตือนนะฮะใครจะกินให้รีบๆกิน ไม่งั้นจะอดกินแล้ว อันนี้มาจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งกฎหมายห้ามได้ แต่จะมีจากอีกหนึ่งประเภทที่กฎหมายยังไงก็ห้ามไม่ได้ คือประเภทอุตสาหกรรม คืออะไรครับการอุตสาหกรรมคือการทอดอาหารกินเอง เพราะฉะนั้นอาหารทอดเนี่ยไขมันมันจะเปลี่ยนเป็นทรานแฟตโดยธรรมชาติเองด้วยการเติมไฮโดรเจน ด้วย ไฮโดรเจนในอากาศแล้วก็ในน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในไขมันเองเปลี่ยนรูป งั้นใครที่ฟังผมเนี่ย แล้วทำตามท่านยังไม่ต้องรู้อะไรเลยฮะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอ้าว ตรวจไขมันในเลือดก็ดีแล้ว ตรวจเบาหวานมันหายหัวไปไหนเนี่ยนะตรวจความดันเอ้าลงแล้ว อันนี้คือการแก้ด้วยอาหาร ส่วนข้อที่สิบอันนี้แรงมาก ไปที่ไหนก็ต้องพูดฮะ เพราะเป็นตัวที่ทำให้คนป่วยมากที่สุดแล้ว คือพวกเครื่องดื่ม เพราะเครื่องดื่มนี่คือการเอาน้ำตาลมาละลายน้ำเลย เรากินเป็นน้ำตาลมันยังต้องย่อย แต่อันนี้ดื่มปั๊บดูดซึมเลย แล้วข้อสำคัญความน่ากลัวของมันเนี่ย ถ้าเราเป็นเบาหวานนะฮะน้ำตาลในเลือดเราเนี่ย ตอนเป็นเบาหวานนะไม่ใช่ตอนปกติน้ำตาลในเลือดเรามีแค่หนึ่งช้อนชา พอดีมีตัวอย่างช้อนแค่นี้ ตอนเราเป็นเบาหวานทั้งร่างกายเราในเลือดเราเนี่ยมีน้ำตาลแค่ช้อนเดียว แต่น้ำอัดลมขวดหนึ่งเนี่ยมีน้ำตาลกี่ช้อนทราบไหมฮะ แปดช้อน แปดเท่าของตอนที่เราเป็นเบาหวาน ตอนที่เราเป็นเบาหวานอะไรเสียบ้างครับ หลอดเลือดตาไตสมองเสียนะฮะ เราอัดไปแปดช้อนภายในเวลาสามนาทีฮะจากการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลม สดชื่นหรือเจ็บปวดครับ สดชื่นมากเลย เราจึงไม่สามารถใช้ความรู้สึก มาวัดอันตรายได้แถมมีอย.อีกต่างหาก ผมจึงต้องให้ข้อมูลที่เป็นข้อจริงนะไม่ข้อเท็จข้อจริง ให้ท่านไปพิจารณาว่าท่านจะดื่มต่อหรือไม่ มัน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตอนที่เราเป็นเบาหวาน แค่เราเป็นเบาหวานธรรมดาเราก็จะแย่อยู่แล้ว และก็ยังมีเครื่องดื่มที่อันตรายมากกว่าน้ำอัดลมอีกสองเท่าคือเครื่องดื่มอะไรทราบไหมครับ น้ำตาลสิบห้าช้อนขวดเท่ากันนะฮะ ขวดขนาดกลางเนี่ย คือชาเขียว ชาเขียวหนึ่งขวดมีน้ำตาลแบบนี้สิบห้าช้อน ผมบรรยายจนชาเขียวโมโห ว่าทำไมคุณหมอไม่ยุติธรรมมาต่อว่าผมบรรยายแต่ว่าชาเขียวมีสิบห้าช้อน ขอความยุติธรรม ไม่ได้ให้ผมเลิกบรรยายนะเพราะว่าเป็นข้อเท็จจริง ขอความยุติธรรมว่าชาดำมันก็มีมากเท่ากับชาเขียว ทำไมคุณหมอไม่บรรยายถึงชาดำมั่ง วันนี้ผมบรรยายครบแล้วนะทั้งชาดำและชาเขียวมีสิบห้าช้อนเท่ากัน ทำไมชาจึงมีน้ำตาลเยอะเพราะมันหวานเอ้ยเพราะมันขม ต้องใส่หวานจนกบขมถึงจะขายออก ไม่งั้นขายไม่ออก เพราะฉะนั้นคนจึงเสพน้ำตาลผ่านเครื่องดื่มเนี่ยมหาศาล หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตอนที่เราเป็นเบาหวานบรรจุในขวดนี้ แล้วทุกอันมีหมด เครื่องดื่มแม้กระทั่งเลยฮะนมเปรี้ยว หวานในอัตราเดียวกับ ชาเขียวเลย น้ำผลไม้หวานในอัตราเดียวกันคนมัวแต่ไปกลัวน้ำอัดลมดื่มน้ำผลไม้จนป่วย ไอเนี้ยมาหมดเบาหวานความดัน ไขมันไตเสื่อมมะเร็งมาหมดเลยเพราะการดื่มพวกนี้ มันไปกดภูมิต้านทานเราอย่างมากเลย เวลาเวลาจะกำจัดเชื้อโรคนะพวกเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะวิ่งไปกำจัดพวกเชื้อโรคพวกเซลล์มะเร็ง พอเจอความหวานอย่างนี้ครับมันนอนแน่นิ่งเลย แต่เซลล์มะเร็งนี่มันกระดีกระดาเลย มันถูกปลุกขึ้นมา มันเป็นอาหารมะเร็งแต่ว่าไปกดภูมิต้านทานเรา เลือดเราจะเป็นกรดทันทีเมื่อเราดื่มน้ำตาลเข้าไปเลือดเป็นกรดปุ๊บกระดูกไปแล้วทำไมเรากระดูกบางอายุเยอะขึ้น ผู้หญิงกระดูกบางก็ไปโทษว่าหมดประจำเดือนฮอร์โมนลด ลองไม่ดื่มน้ำตาลลองไม่ดื่มนมวัวนะฮะ แล้วลองออกกำลังกายดูท่านจะไม่กระดูกบางเลย ขอให้กินผักใบเขียวอย่าขาดวิตามินซีเท่านี้คือการแก้โรคกระดูกพรุน ซึ่งเราแก้ผิดวิธีครับไปนั่งกินแต่แคลเซียมแล้วก็ภาวนาให้กระดูกมันแข็งแรงมันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ กลุ่มสิบ ตอนนี้ ท่านถ่ายรูปไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียง สิบสองกลุ่มก่อนที่เราจะพักเบรก ผมแบ่งสิบสองกลุ่มตามแคลอรี่ โดยแบ่งเป็นประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีนแล้วก็ไขมัน เรียงตามลำดับจำนวนที่มันมี กลุ่มที่หนึ่ง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีโปรตีนไม่มีไขมันเลย ก็มีประเภทน้ำ แล้วก็พวกไฟเบอร์ต่างๆเพราะมันไม่ถูกย่อย แต่ให้ความอิ่มได้ และให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้ ไฟเบอร์ก็ให้ เส้นใยอาหารที่ ทำให้แบคทีเรียตัวดีเจริญเติบโตทำให้เราท้องไม่ผูกระบบขับถ่ายดี กลุ่มสองพูดไปแล้ว ที่เราต้องกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากลดน้ำหนัก โดยเป็นพวกกินใบกินดอก กลุ่มสาม เป็นพวกกินฝักกินผลกินหัว พวกนี้แป้งจะมากขึ้นอีกนิดนึง ผมไม่ได้สอนให้คำนวณแคลอรี่เพราะว่าคำนวณยาก ให้จำเป็นกลุ่มๆเซตๆหลังจากที่เราลดน้ำหนักได้ใจแล้ว ท่านก็ขยับมากินกลุ่มนี้เพิ่มขึ้น แต่ช่วงเอาลงเร็วๆนะฮะท่านกินใบกินดอกอย่างเดียวเลย จะทำเป็นแกงจืดแกงส้มต้มยำตำน้ำพริกทำได้หมดนะครับ ไม่จำกัดรสชาติเปรี้ยวเผ็ดไม่เป็นไร ยำได้ แต่ขอให้กินส่วนใบส่วนดอกมัน พอลดน้ำหนัก ได้ดีแล้วท่านก็เริ่มประคองท่านก็มากินพวกกินฝักกินผลกินหัวแบบนี้ แต่เว้นพวกหัวเผือกหัวมันหรือผลพวกฟักทองอันนั้นยังเยอะอยู่ แต่ถ้ากินผลพวกมะระบวบน้ำเต้าฟักแฟงแตงฟามันไม่เยอะ กินฝักถั่วฝักยาวมะรุม สตออะไรอ่ะ ที่เป็นฝักที่กินได้นะฮะ ไม่เยอะ หัวประเภทขิงข่ากระชายตะไคร้ไม่เยอะ นะ อันเนี้ยให้ท่านรู้จักกลุ่มนี้อีก ส่วนกลุ่มสี่ฮะเป็นผลไม้ ที่สามารถ มากินก่อนอาหารอื่นได้ที่ให้เอนไซม์แต่เน้นพวกน้ำตาลน้อย หลักสังเกตคือสุกแล้วไม่หวาน เพราะฉะนั้นผมจะให้ทั้งข้อมูลและหลักสังเกต ให้คนทั่วไปก็สามารถสังเกตได้ว่ามันอยู่กลุ่มไหน ส่วนกลุ่มที่ห้าพูดไปแล้วคือกลุ่มที่ให้โปรตีนสูง กลุ่มที่ให้โปรตีนสูงเนี่ยกลุ่มห้าเนี่ยกินแล้วผอม แต่พวกโปรตีนสูงกลุ่มสิบเอ็ดที่ผมยกไว้กลุ่มสิบเอ็ดพวกนั้นกินโปรตีนแล้วอ้วน ดังนั้นถ้าใครอยากเพิ่มน้ำหนักให้กินโปรตีนกลุ่มสิบเอ็ด ใครอยากผอมให้กินโปรตีนกลุ่มห้านะฮะ กลุ่มหกพูดไปแล้ว กลุ่มเจ็ดพูดแล้ว กลุ่มแปดพูดแล้ว กลุ่มเก้าพูดแล้ว กลุ่มสิบพูดแล้ว ถ้าเราไม่ดื่มกลุ่มสิบเราจะมาดื่มกลุ่มไหนฮะ นะกลุ่มหนึ่งใช่ไหม สิ้นเปลืองมากไหมครับหรือประหยัด ประหยัดเลย ตังเก็บได้อื้อเลยแถมไม่ป่วย กลุ่มสิบเอ็ดฮะ คือโปรตีนที่มีไขมันและแป้งสูง เพราะฉะนั้นใครอยากอ้วนก็กินโปรตีนจาก ถั่ว เพราะมันมีทั้งแป้งและไขมันผสมมาหรือกินเนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยแยกเป็นสองประเภท เป็นเนื้อสัตว์ติดมันที่กินแล้วป่วย ก็คือพวกเนื้อหมูเนื้อวัว เดี๋ยวมีเหตุผลอีกตอนพูดถึงเรื่องมะเร็ง กับเนื้อสัตว์ติดมันที่กินแล้วหลอดเลือดดีแข็งแรงดีคือพวกปลามันๆปลาสวายปลา เอ่ออะไรฮะปลาแซลมอนปลาดิบเนี่ยแหละฮะ ตรงท้องมันเนี่ยโอ้กินแล้วอ้วนดีนะฮะไขมันดี ให้โอเมก้าสามทำให้หลอดเลือดสะอาดไขมันไม่อุดหลอดเลือด ข้อเสียอย่างเดียวคืออะไรทราบไหมครับ มันแพง ดังนั้นใครมีตังกินได้ครับ หลากหลายเป็นโปรตีนที่กินแล้วอ้วน เพราะว่ามันเป็นเนื้อส่วนที่มันติดไขมันมา ถ้าอยากผอมก็ไปกินเห็ดในกลุ่มห้ากินไข่อย่ากินไข่ทอดนะฮะกินไข่ต้มไข่ตุ๋นอันนี้ไข่ตุ๋นเนี่ยลดเร็วมากเลย แล้วก็กินพวกปลาที่ไม่ติดมันพวกสัตว์ปีกที่ไม่ติดมัน ส่วนพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยมันจะมีไขมันแทรกมันจะมีแคลอรี่สูง แล้วก็เดี๋ยวมีเหตุผลที่ไม่ทานถ้าเราไม่อยากป่วยเป็นโรคอื่นๆ ส่วนข้อสิบสองฮะนี้คนไทยขาดไม่ได้แล้วปัจจุบันนี้ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีเลยฮะ มีน้ำมันเป็นขวดๆเอาไว้ปรุงอาหารเอาไว้ทอดนู่นทอดนี่ ถ้าอยากสุขภาพดีท่านก็ต้องกินไขมันที่ไม่เป็นทรานแฟต ไขมันประเภท เอ่ออะไรฮะน้ำมันพืช ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจาก ถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวน้ำมันปาล์ม ล้วนผลิตจากขั้นตอนการกลั่นด้วยเคมีสี่ชนิด แล้วก็ ผ่านความร้อนสูงจนมันเปลี่ยนเป็น trans fat ดังนั้นท่านก็เลี่ยง กินน้ำมันที่สกัดจากโรงงาน ท่านสามารถกินน้ำมันสกัดได้ด้วยตัวเอง คืออะไรครับ ก็กะทิไงฮะ เราคั้นกะทิเป็นไขมันกินตั้งแต่โบราณโบราณแล้วกลับมากินกะทิใหม่ ซึ่งนักวิชาการห้ามกินไปนานแล้วเพราะมันเป็นไขมันที่อิ่มตัว กลัวขี้ขึ้นสมองเลยครับไขมันอิ่มตัว ทั้งทั้งที่กะทิ มันเป็นตัวไขมันประเภท กรดลอริกที่ดีมาก ที่มีความสามารถในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเซลล์มะเร็ง นะทำให้ตัวเราแข็งแรงฮะ ข้อเสียของกะทิมีอย่างเดียวเลยคืออะไรทราบไหมครับ มันกินแล้วอ้วน ถ้าใครที่น้ำหนักลงได้ใจแล้วจะพยุงน้ำหนักหรือบางคนผอมมากไปจะให้อ้วนกินกะทิแต่ต้องกินเป็นกะทิสด นะ การกินเป็นกะทิสดไม่ได้แปลว่าต้องคั้นแล้วกินเลย ท่านไปประกอบอาหารแบบไม่เดือดจนมันแตกน้ำมัน กินต้มข่าก็ได้กินต้มส้มที่ใส่กะทิก็ได้กินเป็นกะทิสดราดผักก็ได้ เราทำให้เดือดแล้วเอาขึ้นเลย สังเกตดูอย่าให้มันแตกน้ำมันมันยังคงคงเป็นสีขาวขุ่นๆอยู่ อันเนี้ยซดกินได้ราดผักกินได้ท่านจะได้แคลอรี่สูง แล้วก็ไขมันท่านไม่เสีย แต่ถ้าท่านเคี่ยวปุ๊บมันมีบางส่วนที่เป็น trans fat ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ายังอยากอ้วนต่อยังอยากมีรสชาติที่เปลี่ยนท่านกินน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเหมือนกันแต่ห้ามเอาไปทอดเช่นเดียวกัน พอทอดแล้วจะเปลี่ยนเป็น trans fat น้ำมันมะกอกท่านก็เอามาหนึ่งทำเป็นน้ำมันสลัด สองเอามาคลุกผัก หลายคนกินผักยังอยากได้มีไขมันอยู่เพราะต้องการเพิ่มน้ำหนักท่านก็ผัดผักให้สุกก่อน แล้วเอาน้ำมันมะกอกไปคลุกภายหลัง อย่าใส่น้ำมันมะกอกให้เดือด แล้วเอาผักลงไปผัด อันนั้นเพราะจะทำลายน้ำมันมะกอกจนเปลี่ยนเป็น trans fat ต่างกันนะครับผัดให้สุกซะก่อน จะทำต้มข่ากินเนี่ย ทำเครื่องเราจะทำต้มข่าปลา ทำปลาทำเอ่อเครื่องต้มยำเอ่อทำเครื่องต้มข่าเนี่ยให้สุกก่อน ใส่น้ำเล็กน้อยอย่าใส่น้ำเยอะ เพราะเดี๋ยวท่านเติมกะทิลงไปแล้วน้ำจะเกินคำนวณให้พอเหมาะว่ากะทิที่เราใส่เป็นหัวกะทิ หรือว่าเป็นกะทิแบบเอ่อที่เป็นทั้งหมด ท่านก็คำนวณให้น้ำมันพอดีแล้วพอมันเริ่มเดือดปุดๆเพราะของเดิมเครื่องมันสุกอยู่แล้วแค่เดือดท่านก็ยกขึ้นมาทานเลย อย่างนี้จะเป็นอาหารสุขภาพแบบแปลกมากๆเลยนะ เชียร์ให้กินกะทิแล้วเป็นอาหารสุขภาพในคนที่ไม่ได้ไม่ได้อ้วน ท่านท่านยังสามารถเลือกกินอาหารที่อร่อยและเป็นสุขภาพได้การกินผักปรุงสุกไม่ใช่อาหารขยะ อาหารขยะตัวจริงเรารู้อยู่แล้วที่ ไอ้โมเดิร์นเทรดทำขายอันนั้นขยะตัวจริงการกินผักที่ปรุงสุกแน่นอนท่านขาดสามเรื่องขาดอะไรครับขาดเอนไซม์ขาดสารออกฤทธิ์ทางยาบางตัวและขาดวิตามินซี แต่การกินผักปรุงสุกก็จะทำให้ท่านอิ่มท้องแบบควบคุมแคลอรี่ได้แบบมีเส้นใยอาหารครบเครื่อง และวิตามินหลายตัวยังอยู่แร่ธาตุอยู่ครบทุกตัว เพราะฉะนั้นการกินอาหารให้อิ่มโดยหลักเนี่ยนะฮะ ถ้าเรายิ่งอายุมาก เราต้องกินผักมากขึ้น และลดการกินแป้งลง รวมทั้งเราต้องคุมจำนวนโปรตีนตามสภาพของไตเราต้องไปเช็คว่าไตเราเสื่อมระดับไหน ซึ่งช่วงบ่ายจะอธิบายต่อ เพราะฉะนั้นท่านก็จะจบ อะไรฮะข้อมูลสำคัญ ที่ทำให้ท่านไม่ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี ได้